แล้ว เราเข้าไปสิ
ตมจับ
ข้อหา
พกลูกบล็อกไว้ในกระเป๋าลูกบล็อกอะไรวะ
ลูกบล็อก ลักเช็ดอะนะ
เออลูกบล็อกตัวต่อลูกบล็อกเออกับแก๊ก
ก็แก๊กอะนะ ไม่ใช่ของผมหรือเปล่า
ไม่ใช่ของพี่มาร์ค ใช่
โดนกักตัวอยู่ หรือสองรอบ
สองรอบสองรอบ
หรือสองรอบโอเคชมหน้าครับคอนเทนต์ยังไม่ทันออกจากกรุงเทพ
เองหิวอะดิ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่
อุบล
เฮ้ย
อุดร
เฮ้ย
ถูกแล้ว
ไอ้สัตว์ตั้งหน้าตั้งตาเลย เออตั้งหน้าตั้งตาเลยอะตะเกีย
ครับ ตอนนี้เรากำลังไปไหนกัน
กำลังจะไป
ตลาดอะไรนะคนเดินไม่ใช่ตลาดคนเดินอุทัยธานี
ตลาดนกคู่ อุดร
อ๋ออุดรธานี
เดี๋ยวเราไปดูว่ามันจะมีของกินอะไรให้เรากินบ้าง
ไปไปครับ
เลโก้ สวัสดีครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 5:32 น.กำลังจะเดินทางไปยังถ้ำนาคา เราสามคน หนุ่มน้อยหนึ่งคนและป้าสองคน
ใช้เวลาเดินทาง
ไป ใช้เวลาเดินทางประมาณ2 ชั่วโมง 40 นาที ตอนนี้เราอยู่โรงแรม B2 Boutique
อุดร
อุดร ครับ ไปกันต่อ Go go
ตอนนี้นะคะเราถึงที่ถ้ำนาคาอีก6 นาที ทำไมกูไม่พูดว่าอีก6 นาทีถึงถ้ำนาคา
น้ำนาคา
อยู่บึงโขงหลงกำลังจะถึง
เออ
ประมาณ 4.4 กิโลเมตรกำลังจะถึง
เราไปถึงเราจะทำอะไรกันก่อน
กินข้าว
เอ็งจะกินอะไร
อย่างหมูปิ้ง
พี่ทิมกินอะไร
ข้าวเหนียวหมูปิ้ง
เออหนูก็ข้าวเหนียวหมูปิ้งแล้วจะพกขึ้นถ้ำด้วย
พี่เก็บอาการนะเดี๋ยวไกด์หล่อ
นี่แหละพี่ว่าใช่แน่เลยเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวไกด์หล่อพี่เก็บอาการกันหน่อย
แสงสวยมากเลยเนี่ย
โอเค ให้
นี่แหละยอดนี้แหละ
อันยองอาเซโย
พี่ว่า
ฮะ
ยอดเขานี้แหละที่เราจะเดินขึ้นไปอ่ะดูหน้านี้
สลับ สลับสลับ อ่ะ
นี่ยอดเขานี้นะคะที่เราจะขึ้นไป
เหยียบคุณพ่อกับแม่สูงเลยนั่นใช่จริงด้วยนะล่ะ
เอ
เห็นไหมล่ะจริงด้วย
อ
จริงๆ
พี่ก็ว่านะ
ดีแล้วครับท่านผู้ชม เราจะ
โอ้โห
ใช้เวลาประมาณ3 ชั่วโมง ไม่สิ
คนอื่นเขา3เรา6
น่าจะ
ลงมามืดพอดี
ขนาด ATV
เออ
ขนาด ATV ขนาด ATV คนอื่นเขาครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงเราเล่าชั่วโมงกว่า
ชั่วโมงครึ่ง
โอเคค่ะปิดคลิปเจอกันอีกทีหนึ่ง
อีก5 ชั่วโมงนะเจอกัน
ไปต่อพอแค่นี้ก็อยู่ที่บันได
อ๋อชุดนี้เหรอคะ
แล้วชุดอื่นมันจะโหดเท่านี้ไหมครับ
ไม่ครับมันเหนื่อยแค่บันไดชุดแรกนี่มันเป็นช่วงปรับสภาพร่างกาย
อ๋อ
หายใจยังไม่ทันแล้วเนี่ย เอาใส่มาสิ ใส่มาสิ เหลือข้าวเหนียวมาแล้วเอามาเซลฟี่ไป สงสารป้าเขาหน่อยครับ ไป ตอนนี้เท่าไหร่นะ40อ๋อ ผมว่าเดินจบรูทนี้ก็น่าจะขาตึงอยู่ ใช่
แป๊บนึงแป๊บนึงมีความรู้สึกว่า
ไม่ไหวไม่ไหว
พี่เจ็บสู้สู้
สู้เขา คลิปมีแต่คอนเทนต์อะ ไม่ต้องฝืนไม่ต้องฝืน นะ ตรงนี้มุมแสงมันลงก็ถ่ายทีละคน ที่ไปยืน เออ สวยนะสวยสวย สวยอยู่ โอ้เจ็บจัง สบายมาก ลมแบบเรื่อยๆเลย คือแบบพรุ่งนี้ผมว่าผมผ่านเลย เออได้ <laughs> เอาตรงนี้แสงลงมา โคตรสวย อันนี้คือประตูบาดาลเหรอใช่เหรอใช่ โอเคสุดท้ายขากลับ เดี๋ยวเราชาร์จในรถ Let's go อุกะอุกะ
แค่เนี้ยแค่เดินแบบนี้สบายมากเลย เดินเท่าไหร่ก็ได้ ยกเว้นขึ้นบันไดแบบนี้
ไหวบ่ไหวบ่ พี่อ้อมเดินเงียบเลยอะเดินเงียบเลยอะเก็บพลังงานดีกว่า อุกะอุกะ บันไดมาแล้วนะบันไดเริ่มมาแล้วนะ
เดินลง
อย่ากลิ้งนะ ผมนึกว่าพัดลมผมเปิดอีกแล้ว ทำไมอ๋อ
เอามาติดกัน ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ
เดี๋ยวเราขาสั่นเลย อะไรนะ
ไม่เป็นร่วงลงหมดเลย
น่ากลัวน่ากลัว
เป็นร่วง
ใช่ไงดูคนสุดท้ายเจ็บน้อยหน่อย
โคตรทันเลย โอ้แล้วสั่นสะเทือนด้วย ที่อยู่ท้ายไม่ได้เป็นห่วงลูกทีมนะ จะได้เจ็บน้อยสุด <laughs> สุดยอด
คิดว่ามองจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบตอนขึ้นมาแรก
จริงเหรอ มาซื้อถุงมือมา
ข้างซ้ายข้างขวามือก่อนก็ได้แต่ให้น้องๆ
แซงก็อีก อ๋อ ไปเลยครับ ผมก็ปาดหน้าไปจิ อุ้ยไม่ขาดว่ะ ได้ปะล่ะ เอาปะล่ะได้นะไม่เอาผู้เล่น เจ็บแรงไว้เถอะเดี๋ยวผมก็ขับรถอีก อุ้ยพี่ต้องช่วยผมขับรถปะล่ะ ชูชูชู สวย ถ่ายรูป อ๋อ ชั้นที่3จริง สวยจริง ใช่ ผมอัดวิดีโอไว้นะ ผมพี่ต้องถ่ายอันนี้มันไม่ใช่กล้อง สวัสดีครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยกับการเดิน ถ้ำนาคา ภูลังกา เรา
ขึ้นไปกี่โมง
ขึ้นไปตอน
8:50
8:50 แล้วเราก็เดินผ่านทุกจุด ไปจนถึงหน้าถ้ำใช่ไหม
อืม
หน้าถ้ำก็ประมาณ 10:30
รอคิว
แล้วเราก็รอคิว ได้คิวที่ 124
124 ตอนที่ไปคิวที่67มั้ง
67ก็ได้เดินเข้าจุดแรก ประมาณเที่ยง 10 นาทีเนาะ แล้วเราก็เดินจนครบรูทมาจนถึงทางลง
ใช่
กี่โมง
บ่าย 2:50
ลงมาบ่าย 2:50
6 ชั่วโมง
ก็ เอาเรื่องเลย ทางง่ายมีเซเว่น
อ้าวชิคพี่ลืมของไว้ข้างบนอ่ะ
ฮะ
ไม่
พี่ลืมของไว้ข้างบน
พี่ขึ้นไปเลยเดี๋ยวไปส่งให้หน้าถ้ำ
เดี๋ยวผมรอนี่แหละ ก็สนุกครับ มี
มีคนเป็นลมไปหนึ่งกลุ่ม
โค้งแรกเขาเรียกว่า จุด A B C D E E ชิกอ่ะ
อีชิค
E ชิก E ชิกเร่งรอบ
เป็นลมเพราะอีชิค
จนมีคนหน้ามืดเดี๋ยวผมอินเสิร์ตคลิปมาให้ท้ายคลิปแล้วก็
ค่ะ ลองทายว่าใครเป็น
คนที่อายุน้อยที่สุด
ไกด์เป็น ไกด์เป็น
เออ
ครับก็ทริปนี้ไกด์ดี
น่ารักด้วย
น่ารักถ่ายรูปสวยแล้วก็เตรียมข้าวเตรียมของให้เรียบร้อย ทางเราก็เป็นครั้งแรกเนาะทริปนี้แล้วก็สนุกครับ เดี๋ยวเราค่อย ติดตาม
เราจะไปที่คำชะโนดต่อแต่ว่าด้วยเวลาไม่รู้จะทันขึ้นหรือเปล่า
นะครับตอนนี้เราติดอยู่ที่บ้านม่วงสกลนคร หมดสภาพกันทุกคนเดี๋ยว กลับไปอาบน้ำล้างเนื้อล้างตัวเข้าที่พักแล้วเดี๋ยวไปดูเวลากันอีกทีนึงว่า จะจบที่คำชะโนดหรือว่าเราจะเลือกคำชะโนดไปพรุ่งนี้
ที่
Let's go
แผนที่ไม่แผน
ตอนที่เป็นลมไปยัง
ฮะ
อ้าวชิคเปิด
สวัสดีครับ เกียรติผู้มีแขก
เฮ้ย
เอ้ย
แขกผู้มีเกียรติ
เฮ้ยเอาถูกแล้ว
ถูกแล้ว
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่
อุทัยธานี
ไม่
ดูอ้อมเดี๋ยวมันไม่จบมุกเลยอ่ะพี่
ไม่ ยังไงดีไม่ใช่